สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่เป็นการลองระบบครับ จากความมันจาก ไอ เอส Disco ระบบไฟแสงสี มีการมีงานก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อเรียกใช้กันได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ วันนี้ลองแค่ระบบไฟนะครับ นะ ระบบเสียงไม่ได้เปิดเลยนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ความมันที่สะใจ นะความมันเต็มรูปแบบ ย้อนยุค เก้าสิบ ครับ แต่ระบบไฟนี่ เป็นยุคใหม่ครับนะ ไอ เอส Disco สองศูนย์ สองสอง ครับ นะความมันที่สะใจ ระบบแสงสีเสียงที่ทันสมัยครับ สมบูรณ์แบบ วันนี้เป็นการเทสการลองระบบนะครับนะระบบแสงสีเสียงนะ แต่วันนี้เราลองแค่ไฟก่อนนะเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ชุมชนในเมืองเลยนะครับนะเราก็เลย ตั้งโชว์แว่แค่ระบบไฟก่อนนะครับ ว่ารูปแบบที่เราจะลงจะเล่นนะอยู่ประมาณไหนยังไงนะครับ ก็ นี่คือ Discotheque ครับนะ ไอ เอส Discotheque สำหรับวัยรุ่นยุค เก้าสิบ หลายๆท่านอาจจะจำกันได้นะครับ ระบบไฟก็จะเป็นยุคใหม่ครับนะ สองศูนย์สองสอง นะแสงสีเสียงโคตรเร้าใจ ก็ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ มีงานบุญงานบ้านงานวัดงานประจำปี งานงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้โอ้เหมาะเลยนะครับนะนี่คือ ไอ เอส Discotheque ก็ฝากติดตามนะครับ ความสนุกความมันที่เราจะ ให้ทุกท่านได้สนุกกันนะครับ นำระบบไฟแสงสีมาฝากนะครับ นี่คือ เทค กลางแจ้งครับเทคลอยฟ้า นะที่รู้จักกันดีนะครับ ในยุค เก้าสิบ ไอ เอส Disco กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับยังไม่มืดเท่าไหร่ครับเก็บบรรยากาศมาฝาก นะครับ สำหรับวัยรุ่นยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะฮะ ก็คงจะจำกันได้นะครับ ไอ เอส Disco เทคลอยฟ้าบันลือโลกครับ นะวันนี้ เราจะนำท่านมาย้อนบรรยากาศ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าทุกท่าน คงจะจำกันได้นะครับและก็จะให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราเทสระบบไว้เพราะว่า นะก่อนที่จะเราจะรับงานจริงนะเราจะ ให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศว่ารูปแบบ ดิสโกเทค สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี่ รูปแบบไหนตั้งยังไงนะครับ นะ แสงสีประมาณนี้นะครับนะก็มีระบบไฟแบบใหม่ๆนะครับนะเพื่อความทันสมัย สวยงามนะครับ อันนี้เป็นการเทสระบบนะไม่มีไม่ได้เล่นจริงนะครับระบบเสียงเราก็ไม่ได้เปิดจาก พี เอ ฮะ นะ เรา เปิดจากลำโพงบลูทูธเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ อืม เป็นซูมซูมบรรยากาศเออ นี่คือบรรยากาศ ดิสโกเทคย้อนยุคกับ ไอ เอส Disco ความมันที่สะใจครับ ด้วยระบบแสงสีเสียง นะมีการมีงานอย่าลืมนะครับนะงานบุญงานบ้านงานวัดงานประจำปีงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะครับเหมาะมากเลย ดิสโกเทคกับ ไอ เอส Disco ก็รูปแบบ ที่เราจะมอบความสุขให้คุณนะครับคือประมาณนี้เลยนะครับนะ เทคก็จะไม่มีการตั้งเป็นจอหนังนะครับแต่งานหนังงานภาพยนตร์ก็ยังรับงานปกตินะครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ครับ อันนี้วันนี้ไม่ได้เปิดเสียงนะครับนะเอาแค่ระบบไฟนะครับ